น้องรับช่อกำลังใจจากพี่ๆแล้วก็มีช่อสำคัญทุกคนธนดลคนโก้จ้าดีงามมากเอาสิกรีดการ์ดวิดไว้กันไปก็ว่ากันไป ช่อหลักหมื่นหลักแสนเอาหลบไป ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ขนาดว่าหนักนะจ้ะถือไม่วางค่ะ ถือไม่วางหนักยังต้องถือถ่ายรูปด้วยช่ออื่นที่ว่าเบา ไม่ถือ แต่ไอที่ว่าหนักอ่ะถือถ่ายรูปทุกช็อต เอ็นดู มันหนักอะเนาะ มันหนักต้องถือ เสมือนว่าตัวจริงไปอย่างเงี้ยเหรอส่งตัวแทนไปอย่างเงี้ยเต้าเพื่อน มีแต่เพื่อนเท่านั้นแหละที่ส่งดอกไม้ให้เพื่อนกันน่ะ มีแต่เพื่อนกันถ้าไม่รักเนี่ยไม่ส่งให้อ่ะ มีแต่เพื่อนรักทั้งนั้นแหละที่เขาส่งให้กันเนี่ยอย่างนกปลายเนี่ยบัดดี้เนี่ย ดูจีแก๊ปเกิบไม่ส่งอ่ะ ออฟเตดก็ไม่ส่งอ่ะ บูมอย่างเงี้ยทำไมไม่ส่งเพื่อนเหมือนกัน นึกถึงคำพูดทีเล็กไง กูก็เพื่อนเหมือนกัน ไม่พูดดีกว่าพูดอะไรลงไปเนี่ยบุ๋ม อะไรอิจฉาเขาหรือยังไงไม่รู้เป็นอะไรก่อนบุ๋ม
ดีนะที่ยังไม่ชนะ
น้ำเอ๊ นะไป ไม่น้ำขึ้นแล้วเก็บน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วต้องรีบแล้ว อันนี้ให้น้องถ่าย up story แยกได้ไหม ถ่ายรูปรวมก่อน
โอเค โอ้โห มาจาก
ตอนนี้น้ำกำลังไล่ FC แล้ว
โอเค การ์ดบอกว่าทำให้เต็มที่และอะไรเนี่ย และปุ้งชน โอ้ย บุ้งอะไรเนี่ย พุ่ง บุ้งเนี่ยอ่านว่าบุ้ง
ทำไม
เออนุกเขียนผิดทำไมว่านุกล่ะ
ทำให้เต็มที่และพุ่งชนมันโลด เชื่อว่าปายทำได้ทำให้เขาเห็นกำลังใจเสมอจากนุกธนดล โอ้ยบุ้งชนมันโลดผมวะ
เอาไปใส่ตรงนี้ได้ไหม
ทุกคนเห็นไหม กล้องแอดได้เท่านี้ ไปยื่นไปยื่นโน้ตมาหน่อย ยื่นโน้ตมาหน่อย โอเค
หล่อมากดอกไม้อ่ะ
โอเค เดี๋ยวน้ำขึ้นเดี๋ยวขอถ่ายรวมนะคะ
น้ำ
ถ่ายรวมขอรวมแบบหนึ่งรูปที่รวมแบบเนี้ยใหญ่แล้วก็ ย่อยเป็นเห็นหมด แล้วก็เก็บเป็นสามมุมนะ
ยังไงดี
รวมใหญ่นี้ก่อน
คาโนนาร่าไหม
เก็บหมดไหม
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นไล่ FC นะคะทุกคน เป็นภาพที่สวยและประทับใจมากๆ เย้ เย้
มุมนี้หน่อย
ไม่ได้อยู่ดี
เป็นภาพที่น่ารักมาก ๆ ค่ะ พี่ๆ FC มาเก็บความทรงจำกับน้องนะคะ ครั้งแรกที่น้องได้ แข่งรถนะคะ แล้วก็มีพี่ๆ FC มาคอยให้กำลังใจ
พี่ปายมุมนั้นคะ
ขอโทษนะคะ
เอาละค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม